ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกันนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูดิวนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของร่างกายของเราค่ะ ค่ะ ร่างกายของเรานะคะเป็นส่วนที่ อยู่กับเราตลอดเวลานะคะ เรามาดูกันว่าร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับร่างกายของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในค่ะ อวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่อยู่ด้านนอกที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ ส่วนอวัยวะภายในคืออวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรา โดยที่มีผิวหนังของเราห่อหุ้มอยู่นะคะ อวัยวะภายนอกของเราได้แก่ ตา หู จมูก ปาก แขน มือ ขา และเท้านะคะ ส่วนอวัยวะภายในก็ได้แก่ สมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ค่ะ อวัยวะพวกนี้นะคะก็มีหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่ทำงานให้ร่างกายของเราเป็นระบบนั่นเองค่ะ โดยที่อวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ตา เราก็ใช้มองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา หูใช้ในการฟังเสียง จมูกใช้ในการดมกลิ่น ปากใช้ในการพูด การกินอาหารค่ะ ส่วนแขนนะคะ ก็เป็นตัวที่เชื่อมระหว่างลำตัวของเรากับมือของเรานั่นเองค่ะ มือก็มีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งต่างๆ ขาและเท้าก็เป็นตัวช่วยในการเคลื่อนที่ให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆได้นั่นเองค่ะ ส่วนอวัยวะภายในนะคะ เช่นสมอง ตัวสมองเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยมีความคิดต่างๆ ควบคุมการทำงานของร่างกายค่ะ หัวใจก็เป็นส่วนที่ช่วยในการสูบฉีดเลือดให้ระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ ปอดช่วยในการหายใจในการรับออกซิเจนลงสู่ปอดนะคะ กระเพาะอาหารเป็นตัวที่ช่วยในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายของเราค่ะ ลำไส้นะคะ ก็เป็นตัวที่คอยลำเลียงกากอาหารนะคะ ออกไปนะคะ และดูดซึม สารอาหารต่างๆนะคะ ใน แต่ละจุดของร่างกายเพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีภาระงานให้เด็กๆในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ สิบหก นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ เติมคำลงในช่องว่างนะคะว่าอวัยวะที่ลูกศรชี้เนี่ยมันตรงกับอวัยวะไหนนั่นเองค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปแล้วส่งลงในกลุ่มที่ส่งงานสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับชั้นป หนึ่ง ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกันเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ